ปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกำลังสั่นสะเทือนรากฐานของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดปรากฏขึ้นแล้ว บันทึกประวัติศาสตร์ครั้งใหม่กำลังถูกเขียน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและเปิดแจ้งเตือน COIN101 เพื่อให้คุณก้าวทันทุกการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ Bitcoin ได้สร้างสถิติใหม่ที่ต้องจารึกไว้ เป็นระยะเวลายาวนานกว่า 165 วันติดต่อกัน ที่อยู่ Bitcoin มากกว่า 90%อยู่ในสถานะกำไร นี่คือช่วงเวลาต่อเนื่องที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Bitcoin ปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา และไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ เมื่อย้อนกลับไปพิจารณาวัฏจักรครั้งก่อนหน้า สภาวะเช่นนี้จะปรากฏตัวขึ้นเฉพาะในช่วงที่ตลาดกระทิงกำลังแสดงพลังสูงสุดเท่านั้น มันคือรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำ เป็นเครื่องยืนยันถึงความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าของผู้ถือครองสินทรัพย์จำนวนมหาศาล เป็นตัวชี้วัดถึงสภาวะจิตวิทยาของตลาดที่ปฏิเสธความกลัว และเลือกที่จะมองไปข้างหน้า ความหมายของมันชัดเจนอย่างยิ่ง แรงขายในตลาดกำลังลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ผู้คนส่วนใหญ่เลือกที่จะถือครองสินทรัพย์ของตนต่อไป เพราะพวกเขามองเห็นศักยภาพและมูลค่าในระยะยาวที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือการก่อตัวของฐานราคาที่แข็งแรงอย่างที่ไม่เคยเป็น โครงสร้างตลาดในปัจจุบันจึงมีความทนทานต่อความผันผวนระยะสั้นสูงยิ่งขึ้น คำพูดของกลุ่มคนที่มองโลกในแง่ร้าย และพยายามสร้างความหวั่นไหวกำลังถูกทำลายลงด้วยความเป็นจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ตัวเลขไม่เคยโกหกใคร และสิ่งที่ตัวชี้วัดนี้กำลังบอกคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงจากภายในเครือข่าย สภาวะนี้บ่งชี้ถึงพลังงานสะสมมหาศาลที่รอการปลดปล่อย เมื่อผู้ถือครองส่วนใหญ่ไม่ต้องการขาย แต่ความต้องการใหม่ยังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่ตามมาจึงมีเพียงทิศทางเดียว วัฏจักรปัจจุบันยังห่างไกลจากคำว่าสิ้นสุด นี่เพียงการส่งสัญญาณถึงการเริ่มต้นของคลื่นลูกใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม การทำลายสถิติครั้งนี้จึงไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นเครื่องหมายของการเริ่มต้นยุคใหม่อย่างแท้จริง